กกัานึงสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคลมนะครับวันนี้ไม่มีแล้วอ๋อเหรอสวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กหรือยูทูบนะครับกับเฟซบุ๊กนะครับวันนี้นะครับทริปของซันนี่ได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับอ่ะดูเราดูลูกเรือก่อนว่ามีใครกันบ้างคนแรกแอฟฟ้าเอี๊ยโอ้แอนซันนี่ัวดพวกเราจะเดินทางไปปบทหยากันที่ย่างกู๊ด พร้อมแล้วที่ออกเดินทางไปหาออกดกนซิเจนดูนี่ใส่รองเท้ากีตเตอร์ออกซิเจนแข่งกับชมพู่แข่งกับชมพู่แบบเป็นชมพู่ก่อนบ่ายโอเคพร้อมเก่งเลยเกือบโอเคกำลังเดินทางเข้าเครื่องแล้วก็ ทีน,นี้ก็เหลือแต่เพียงแค่ว่าตอมอจะมารวบตึงหรือเปล่าแค่นั้นตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องไปไปย่างกุ้งเ,เกตเบอร์23เดี๋ยวอาหารยี้ของเราวันนี้คือเป็นได้แล,ว,แลวกันสำหรับจากซับเวโอเคแค่นี้นะเข้าเกตก่อน แลสวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กกับยูทูบถึงแล้วเข้ามาสนามบินแล้วครับย่างกอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตนะครับมาด้วยลำนี้ล็อกแอร์ป่าวการบินไทยนู่นออ่นูไปแล้วไปแล้วส่งปุ๊บไปเลยส่งปุ๊บไปเลยเหมือนขึ้นรถสองแถวโอเคถึงแล้วนะอากาศอากาศที่มีกำลังสบายเนาะเดี๋ยวเราจะไปผ่านตองอก่อนก่อนอื่นดูก่อนว่ารอดหรือเปล่ารอบนี้ พลาอดก็เอา <'ll> เอาอีกเอาอีกโอเคเดี๋ยวเข้าตอมอก่อนนะ <c oughs> ตอมออากชั้นล่างชั้นสอง